ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะคะเตรียมปรับหลักสูตรหน่วยซีลฝึกปฏิบัติภารกิจสงครามในเมืองและก็โดดร่มดิ่งพสุธาค่ะโดยมีการงดแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนะคะหลังจากหน่วยซีลถูกโจมตีและนำไปเชื่อมโยงในประเด็นทางการเมืองค่ะ พลเรือตรีวินัยกล่อมอินผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กล่าวถึงการปฏิบัติภารกิจของหน่วยซีลหรือมนุษย์กบเพื่อป้องกันและพัฒนาประเทศว่าหน่วยซีลมีหน้าที่2ส่วนคือตามแบบและส่วนนอกแบบซึ่งตามแบบก็คือการปฏิบัติภารกิจเพื่อป้องกันประเทศในรูปแบบการต่อสู้การสู้รบตามปกติ ส่วนนอกแบบคือการสู้รบที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เช่นการก่อการร้ายหรือภารกิจแทรกซึมฝ่ายตรงข้ามที่ต้องใช้ทักษะและความชำนาญของผู้ปฏิบัติการพิเศษ ส่วนของมนุษย์กบที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยซีลนอกจากจะต้องผ่านการฝึกฝนจู่โจมและทำลายใต้น้ำแล้วยังต้องฝึกทักษะในด้านต่างๆเพื่อให้อดทนและปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินได้อาทิการกระโดดร่มทางยุทธวิธีการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่จำกัดการปฏิบัติภารกิจภายในอาคารสถานที่รวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่ภายในรถยนต์โดยสารและรถยนต์สาธารณะ ทั้งนี้ในอนาคตหน่วยซีลจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการฝึกให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและเพิ่มทักษะความชำนาญให้กับผู้ปฏิบัติงานโดยจะมีการปรับหลักสูตรเพิ่มเติมเป็นระยะเวลารวม1ปีจากเดิมที่เคยฝึกเพียง7เดือน โดยจะเน้นการฝึกทักษะการกระโดดร่มดิ่งพสุธาการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จำกัดและการปฏิบัติการสงครามในเมืองหลวง ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานในหน่วยซีลมีสูงขึ้น
ภารกิจ ของทหารเราเนี่ย โดยเฉพาะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ภารกิจหลักๆภารกิจที่ 1 ก็คือการป้องกันประเทศ ภารกิจที่ 2 ก็คือ การพัฒนาประเทศนะครับ ก็งานถ้าแยกไปก็จะมีงานภารกิจหลักภารกิจรองภารกิจอื่นๆ สิ่งที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายนะครับ งาน เรื่องของการสงครามเนี่ย เราจะทำสงครามไม่ตามแบบสงครามเนี่ยมันจะมีอยู่2ลักษณะด้วยกันสงครามตามแบบกับสงครามไม่ตามแบบ สงครามไม่ตามแบบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสงครามพิเศษ สงครามนอกแบบ นะครับการก่อการร้ายการก่อความไม่สงบ นะครับการดำเนินการข่าวลับแล้วก็การปฏิบัติภารกิจโดยตรงแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย นะครับที่เรื่องของสงครามไม่ตามแบบซึ่งเป็น หน้าที่แล้วก็ภารกิจของหน่วยเราโดยเฉพาะครับ
นอกจากนี้ค่ะพลเรือตรีวินัยได้ปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นทางการเมือง หลังถูกพาดพิงและนำไปเชื่อมโยงทางการเมือง เพราะมีกำลังพลถูกจับกุมในข้อหาพกพาอาวุธเข้าในพื้นที่ชุมนุม โดยพลเรือตรีวินัยระบุว่าที่ผ่านมาก็ได้แสดงออกมาพอสมควรแล้ว หากมีการแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมออกไปอีก ก็เกรงว่าจะทำให้สังคมมีความเข้าใจผิด พร้อมกันนี้ก็ปฏิเสธด้วยนะคะว่าไม่ได้เป็นหลานของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกลุ่มกปปส.ตามที่เป็นข่าว และไม่ได้เป็นคนภาคใต้ แต่มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันกับเล็กบ้านดอนที่เป็นแกนนำคนเสื้อแดงค่ะ